สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องวอลเลตคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ออกมา หาน้องนุ่นเพิ่นเพิ่น ต้มข้าวเปียกให้กินเฮ็ดก๋วยจั๊บมาแหละ ที่ไทยเขาเอิ้นว่าก๋วยจั๊บ เห็นพี่ก้อยว่า แต่ว่ารถพูด
มาเด้อพี่น้องมากินต้มกะปินำกัน
มาเด้อพี่น้อง กินต้มข้าวเปียกยามเช้า จะยังไม่ได้กินข้าวหรอแต่เช้า
ข่อยกินแล้วกินโก้ละเดียวกับข้าว
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่ก้อยกับปาเป้
มาเด้อพี่ก้อยไอเป้มาเด้อ
กินต้ม ข้าวเปียก น้องนุ่นเพิ่นยังบ่ตื่นเด้อพี่น้อง เพิ่นยังนอนหลออยู่
เฮิงเลยค่ะไม่ได้กินเนาะส่งกะปิ ไม่ได้เอ็ดเฮิงเลย
ขนาดบ่าวรถยังเพ้อรับเมื่อกี้นี่ น้องนุ่นเพิ่นปลุกเอา ไปเผาญาตาเมื่อคืน เพิ่นบ่สบายพี่น้อง ตรงส่งเพิ่นขึ้น โรคประจำตัวพี่น้อง โรคประจำตัวของเพิ่น เพิ่นยังบ่เซา
ไข่แน่ละบ่บัน
เออลง หมอยนอนอยู่หม้อเลยคอยไม่นอน นั่งเมื่อคืน
ก่อนนู้เบอร์เลยไปตอนเลย
มื้อเมื่อตอนไป
นอนเลย ไปนอนแต่เก้าโมง
มื้อนี้วันศุกร์พี่น้องบ่ได้ไปโรงเรียน โรงเรียนเขาพักมื้อนี้ มื้อวานนี้เป็นเขาเมากองคันเด้ วันครูเขาจัดวันครูอยู่โรงเรียนแล้วก็ มื้อนี้พักชดเชยมื้อนี้ มื้ออื่นว่าสิเอาหน้ามื้ออื่น บ่รถอยู่บ้านพอดีน้องนุชเพิ่นแชทหาบ่รถว่าออกมากินข้าวเปียกเด้อ บ่าวรถก็ออกมา
เป็นน้ำเหลืองแซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บพี่น้องเพิ่งเลยไม่ได้กิน แต่ข้าวกินแต่เส้น
อืม
มันต้มไม่
เส้นเริ่มมาแล้วพี่น้อง
แล้วก็มาจับกล้องให้ น้องเพิ่นเลย มาพาน้องเพิ่นถ่ายคลิป บ่าวเป้ก็บอกอยู่แชทมาบอกบ่าวรถว่า ให้พาน้องเพิ่นถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง บ่าวรถก็บอกเพิ่น เพิ่นบอกให้บ่าวรถถ่ายคลิป พาน้องๆเพิ่นถ่ายคลิป ตอนนี้น้องๆเพิ่นก็แบบว่า ยังตื่นเต้นอยู่พี่น้อง
อืมพี่น้อง
ช่อง ช่องเองบ่คือช่องอ้าย คันอยู่ช่องอ้ายนะใครเนี่ย เป็นแนวใดความรู้สึก
กะ ดีใจที่ได้ซ่องใหม่พี่น้อง ก็ตื่นเต้นแน่เปิดซ่องตัวเองก็ได้ เว้ากับพิษพิษถึกๆพี่น้อง
คือว่ารถนั่นแหละ เว้าผิดถูกอยู่ก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ก็ค่อยฝึกฝนไปหั้นแหละ
อากาศมันร้อนแห้งเลยเนาะ ไม่ได้ลม
ได้ลมพี่น้อง เนาะ ลมเย็นได้ครับได้ลม อยู่หน้าพุ่น ข้าวบ่รสนะยังบ่สุกพี่น้อง ใส่ข้าวกลาง แต่ข้าวบ่เป้นั้นแล้วแล้วเมื่อวานนี้บ่รถไปปั่นซอย
แล้ววันยังได้ตากคือเก่าพี่น้อง
แล้วก็ยังได้ตากคือเก่า
ตากต่ออีก ล้างน้ำหมดแล้ว
มาเด้อพี่น้อง กินก้วยจั๊บ แบบบ้านๆ ใส่หมูยอนำ มีหมูยอนำ อ่ะเป๊ปซี่มาเจ๊เลย
หวานดี เลอแต่หวาน
เป๊ปซี่เลยแต่หวานนี่แบบ เพื่อซื้อหม้อซื้อออก
อืม ซื้อมาเลยคนปลาข้าวอ่าปั้นข้าวอ่ะ
ปั้นข้าวเมื่อวาน ใส่โบงมีจะมีทุกอย่างเลย เริ่มแมวไปทั้งเลย
อยู่นอกมันเลยห้องแมวแฮวอยู่
ผู้เจ้ามีลูก แมวตัวใหญ่มีไม้บ่
มาหวานนี่ก็มาเลย อืมไม่เห็น
แมวแมวของแมวผู้เจ้า ของงานแม่ เป็นแม่สัตว์นะเจ้าบ่
แซ่บ เมื่อคืนเลย
รอบนี้ละ
ตอนเช้าล่ะ ตื่นตื่นตื่นสู้สู้เด็กๆตื่นอัดคลิป
ว่าไปอยากให้น้องๆอัดคลิปพี่น้อง เพิ่นแชทมาบอก บอกบ่รถ ก็ติดตามเบิ่งต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด สิอัปเดตหยังให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ ติดตามกันไปเด้อพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเพิ่น สู้ไปนำกันพี่น้อง บ่รถก็ยังบ่ผ่านดอก ก็ใกล้แล้วพี่น้อง ผู้ติดตามก็เจ็ดร้อย สิเข้าแปดร้อยแล้ว ก็ใกล้สิผ่านแล้ว ก็มีช่องใหม่น้องเพิ่นขึ้นมาก็บ่รถก็ดีใจ มีคนถ่ายคลิปเป็นหมู่พี่น้อง น้องๆเพิ่น แต่ข้าวบ่รถถ่ายคลิปคนเดียวก็เหงาพี่น้อง นึงมาก็บ่มีเวลาเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ย พอบ่รถเรียนทันจบเด้พี่น้อง อันนี้มีน้องๆเพิ่นถ่ายเป็นหมู่ก็ ดีแล้ว เดี๋ยวสมัครอ่ะ เอาพี่น้องมาเฮานี่บ่รถก็สิขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่รถก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้บ่รถแหน่เด้อ ก็อย่าลืมฝากไปติดตามน้องเพิ่นนำ
แม่นพี่น้องอย่าลืมไปติดตามเด้อ
ช่อง
สาวลาวสามพี่น้องเด้อ
สาวลาวสามพี่น้องพี่น้อง เอาพี่น้องคันนั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี
ไปแล้วบ๊ายบาย